สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ กลับมาพบกับส.เกษตรวันหยุดพยากรณ์อากาศเพื่อการเกษตรอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับวันนี้เช้าวันพฤหัสบดีที่ 28 กันยายน 2566 นะครับ เรายังพาท่านผู้ชมมาเกาะติดในส่วนของสถานการณ์พายุฝนถล่มหนักในส่วนของประเทศไทยนะครับ ตั้งแต่เมื่อคืนนี้ หลายจังหวัด มีฝนตกหนักต่อเนื่อง โดยเฉพาะในส่วนของกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับ เมื่อคืนนี้บางพื้นที่ เริ่มที่จะมีน้ำ ท่วมเป็นจำนวนมากในหลายพื้นที่ ท่านผู้ชมที่อยู่ตามแต่ละจังหวัดช่วยรายงานมานิดนึงนะครับสถานการณ์เป็นอย่างไรบ้างในส่วนของปริมาณฝนรอบนี้ มีใครที่ยังไม่ได้รับฝนไหมครับในส่วนของรอบนี้ เนื่องจากว่าอาจจะเป็น ฝนรอบสุดท้าย ที่น่าจะเป็นชุดใหญ่นะครับ เนื่องจากอิทธิพลของหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงที่ลดตัวลงมาจาก พายุดิเปรสชันเคลื่อนตัวเข้าสู่ในส่วนของ ประเทศไทยนะครับ สำหรับเช้าวันนี้นะครับ ยังคงมีหลายพื้นที่ที่มีฝนตกหนักต่อเนื่องนะครับ อยู่ตามชายขอบของประเทศในช่วงนี้นะครับ เช้านี้ แถวภาคเหนือนะครับ ภาคเหนือแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง รวมทั้งในส่วนของจังหวัดตาก มีฝนตกหนักหลายพื้นที่นะครับในช่วงเช้านี้ ซึ่งตกต่อเนื่องมาจากเมื่อคืนนี้ เฝ้าระวังนะครับในส่วนของพื้นที่ฝนตกหนักต่อเนื่องนะครับ ส่วนภาค อีสาน รอบเช้านี้ฝนอยู่โซนเดิมที่เคยตกหนักมาหลายรอบแล้วนะครับ อยู่แถวบึงกาฬ แถวนครพนม แถวหนองคาย แถวสกลนครบางส่วนนะครับ ในส่วนของกลุ่มฝนที่ ตกหนักนะครับ เช่นเดียวกับในส่วนของภาคตะวันออกนะครับ ตอนนี้น่าเป็นห่วงจันทบุรีและตราดนะครับ รวมทั้งระยองบางส่วน ที่ฝนตกหนักต่อเนื่องมาตั้งแต่เมื่อเช้านี้เมื่อวานนี้นะครับ เมื่อคืนนี้ ตอนนี้ยังคงตกต่ออยู่นะครับ เช่นเดียวกับแถวปราจีนบุรีนะครับ แถวสระแก้ว และกรุงเทพมหานครและปริมณฑลบางส่วนก็ยังคงมีฝนอยู่ในช่วงเช้านี้ เช่นเดียวกับในส่วนของแถวเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์นะครับ ฝนเริ่มที่จะ เข้ามามากขึ้นนะครับ ดูจากทิศทางฝนในช่วงสายๆน่าจะตกเพิ่มมากขึ้นในส่วนของกลุ่มฝนกลุ่มนี้นะครับ ส่วนภาคใต้นะครับ ตอนนี้เน้นในส่วนของฝั่งตะวันตกนะครับ ระนองพังงากระบี่ภูเก็ตนะครับ ที่ฝนกำลัง ถล่มเข้ามาอยู่ในช่วงนี้นะครับ เคลื่อนตัวมาเรื่อยๆนะครับ จากฝั่งทะเลฝั่งอันดามันนะครับ มหาสมุทรฝั่งนู้น แล้วก็ภาคใต้แถวหาดใหญ่สงขลาเมื่อคืนนี้ฝนหนักครับ ตอนนี้ก็ยังมีฝนปรอยๆบางส่วนนะครับ ที่ยัง ตกค้างอยู่ในส่วนของกลุ่มฝนนะครับ นี่คือในส่วนของภาพรวมฝนเช้านี้ หลายพื้นที่ ท่านผู้ชมอยู่โซนไหนช่วยรายงานกลับมานิดนึงนะครับ มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการทำคลิปโดยการรายงานสภาพอากาศในแต่ละพื้นที่ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่แจ้งข่าวสารเข้ามานะครับ ในเรื่องของ สภาพอากาศในโซนนั้นนะครับ ยังคงมีเติมเรื่อยๆนะครับ ในช่วงฝนบ่ายๆก็น่าจะสายๆก็น่าจะมีเข้ามาเติมเรื่อยๆ เดี๋ยวไปเช็คในส่วนของเรดาร์จากทางกรมอุตุนิยมวิทยานะท่านผู้ชม ว่าแต่ละอำเภอเนี่ยมีลักษณะฝนเป็นยังไง แต่ว่าเดี๋ยวให้ดูนิดนึงนะครับ ว่าตอนนี้หย่อมความกดอากาศต่ำเริ่มเคลื่อนตัวออกจากประเทศไทยไปแล้วนะครับ ตอนนี้ก็คือไปอยู่แถวนู้นนะครับ แถวเมียนมานะครับ ในส่วนของหย่อมความกดอากาศต่ำตัวนี้ แต่ก็ยังทำให้ประเทศไทยมีฝนตกหนักในหลายพื้นที่นะครับยังคงต่อเนื่องถึงพรุ่งนี้เช้าพรุ่งนี้ยังคงมีโอกาสที่จะเกิดฝนได้ในหลายพื้นที่ นี่คือตัวหย่อมความกดอากาศต่ำนะครับ ในส่วนของ เช้านี้ก็เลื่อนตัวออกไปจากประเทศไทยแล้วในส่วนของศูนย์กลางของหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงตัวนี้นะครับ และเมื่อมาดูในส่วนของเรดาร์อากาศนะครับเรดาร์ฝนนะครับในช่วงเช้านี้เนี่ยครับตามเมื่อกี้นี้ที่เห็นเป็นเรดาร์ก็มีกลุ่มฝนอยู่โซนอำเภอแม่วางเชียงใหม่ อำเภอจอมทองเชียงใหม่อำเภอดอยหล่ออำเภอป่าซางลำพูนอำเภอเวียงหนอง ล่องลำพูน อำเภอแม่ทาลำพูนอำเภอห้างฉัตรลำปางอำเภอเมืองลำปาง แล้วก็อำเภอเมืองปานลำปางบางส่วน ส่วนตรงนี้หนักนะครับอำเภอสบเมยแม่ฮ่องสอนหนักเกือบทั้งอำเภอเช่นเดียวกับอำเภอท่าสองยางตาก อำเภออมก๋อยเชียงใหม่ อำเภอดอยเต่า อำเภอฮอดเชียงใหม่นะครับอำเภอสามเงาตาก อำเภอลี้ลำพูน อำเภอแม่พริกลำปาง อำเภอศรีสัชนาลัยสุโขทัยอำเภอศรีสำโรง อำเภอบ้านด่านลานหอย เป็นกลุ่มฝนที่ตกหนักต่อเนื่องดูทิศทางกลุ่มฝนกลุ่มนี้นะครับท่านผู้ชม เป็นกลุ่มฝนแถวโซนภาคเหนือด้านตะวันตกนะครับเคลื่อนตัวจากตะวันออกไปตะวันตกนะครับ ไปดูในส่วนของ ภาคเหนือตอนล่างนะครับ ตอนนี้ฝนเริ่มสาไปแล้วนะครับก็มีฝนอยู่แถวนาน้อยน่านครับเรดาร์พิษณุโลกนาน้อยน่านนาหมื่นน่าน ตรงนี้ศรีสัชนาลัยสุโขทัยศรีสำโรง บ้านด่านลานหอยทุ่งเสลี่ยม สามเงาตากแม่พริกลำปางอมก๋อยเชียงใหม่นะครับเป็นกลุ่มฝนในโซน ภาคเหนือตอนล่างนะครับไปดูโซนอีสาน ส่วนอีสานตอนนี้ฝนก็ไปแช่อยู่ด้านตอนบนนะครับ ที่เป็นน่าเป็นห่วงก็คือน้ำท่วมบ่อยนะครับ แถวลุ่มน้ำตรงนั้นอำเภอเมืองบึงกาฬนะครับฝนตกหนักอำเภอเมืองบึงกาฬ อำเภอปากคาดอำเภอโซ่พิสัย อำเภอพรเจริญ อำเภอศรีสัชนาลัย อำเภอบุ่งคล้าอำเภอเซกา อำเภอบึงโขงหลง อำเภออากาศอำนวย สกลนครนะครับอากาศอำนวย อำเภอนาทมนครพนม อำเภอบ้านแพงนครพนมอำเภอนาว่านครพนม อำเภอวังสะพุงเลยอำเภอภูหลวง อำเภอเมืองเลย อำเภอหล่มเก่าเพชรบูรณ์อำเภอด่านซ้ายอำเภอศรีบุญเรืองหนองบัวลำพูบางส่วนโนนสังหนองบัวลำพูบางส่วนนะครับ ตรงนี้เป็นโนนไทยนครราชสีมาบางส่วนด่านขุนทดบางส่วนเสิงสางประคำนะครับก็เป็นกลุ่มฝนตกต่อเนื่องนะครับ ไปดูในโซนของภาคกลางบ้างนะครับ นี่นะครับ ฝนกำลังเคลื่อนเข้ามาจากในส่วน เมียนมาแถวสวนพึ่งราชบุรีฝนตกหนักนะครับแต่เมื่อคืนนี้แล้วบ้านคาราชบุรีนะครับฝนตกหนัก เช่นเดียวกับอำเภอเมืองนครนายกอำเภอปากช่องโคราช อำเภอนาดีปราจีนบุรีอำเภอวังน้ำเขียวโคราชอำเภอคอนบุรี อำเภอบางน้ำเปรี้ยวอำเภอเมืองฉะเชิงเทราอำเภอลาดกระบัง อำเภอประเวศ อำเภอพระสมุทรเจดีย์นะครับ ก็เป็นกลุ่มฝนที่ยังคงตกต่อเนื่องนะครับ ไปดูโซน ภาคใต้นะครับตอนนี้ยังหนักอยู่นะครับ อำเภอปะทิวชุมพรอำเภอท่าแซะชุมพร อำเภอเมืองชุมพร อำเภอกระบุรีระนองอำเภอละอุ่นระนองนะครับอำเภอเมืองระนอง อำเภอกะเปอร์ระนองอำเภอสุขสำราญ อำเภอคุระบุรี อำเภอบ้านตาขุน อำเภอท่าฉางอำเภอไชยา อำเภอพะโต๊ะชุมพร อำเภอหลังสวนชุมพร อำเภอสวี อำเภอท่าแซะอำเภอประทิว อำเภอสวีโซนนี้นะครับอำเภอท่าแซะประทิวนะครับเป็นกลุ่มฝนที่ตกหนักต่อเนื่องนะครับ ไปดูในส่วนของโซนภาคใต้ด้านล่างนะครับ เรดาร์ที่สงขลา ก็ฝนเริ่มที่จะซาไปแล้วนะครับมีฝนอยู่ชัยบุรีสุราษฎร์ธานีอำเภอพระแสงสุราษฎร์ธานีอำเภอปลายพระยา อำเภอหาดใหญ่อำเภอระโนดสงขลาโซนนู้นนะครับอำเภอเมืองยะลาอำเภอรามัน อำเภอสุไหงปาดีนราธิวาส โซนในส่วนของ3จังหวัดชายแดนภาคใต้โซนนี้ฝนน่าจะมาเติมในช่วง สายๆนะครับน่าจะมีฝนเพิ่มเข้ามาเรื่อยๆนะครับดูทิศทางกลุ่มฝนกลุ่มนี้เนี่ยครับก็มีเริ่มที่จะทยอยเข้ามาเติมจากในส่วนของทะเลฝั่งอันดามันนะครับ ดูเรดาร์ภูเก็ตนะครับมีกลุ่มฝนขนาดใหญ่ที่กำลังเคลื่อนตัวเข้ามาจากในส่วนของ ฝั่งทะเลด้านตะวันตกนะครับน่าจะเข้าสู่ภาคใต้ในช่วงสายๆนะครับก็น่าจะมีฝนตกหนักต่อเนื่อง ในส่วนของโซนภาคใต้นะครับ มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมยังคงมีกำลังแรงอยู่นะครับเนื่องจากว่าอิทธิพลทางอ้อมของ หย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมประเทศไทยนะครับ ไปดูในส่วนของด้านบนนะครับ ก็ฝน ในส่วนของราชบุรีแถวสวนผึ้งนะครับมีฝนเพิ่มเข้ามาจาก กำลังเคลื่อนที่เข้ามาจากในส่วนของประเทศเพื่อนบ้านนะครับประเทศเมียนมา น่าจะเข้ามาเติมเรื่อยๆในช่วงสายนะครับเพราะฉะนั้นราชบุรี นครปฐมโซนนี้นะครับเตรียมรับฝนต่อจากในส่วนของประเทศเพื่อนบ้านที่ฝนกำลังเคลื่อนตัวเข้ามานะครับ ในส่วนของทางด้านตะวันออกก็ยังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ฝนที่เคลื่อนตัวเข้ามายังมีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแถวนครนายกแถว นครนายกแถวปราจีนบุรีแถวสระแก้วนะครับ น่าจะมีฝนเพิ่มเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ดูเรดาร์ของสกลนครนะครับ นี่นะครับมีกลุ่มฝนจากประเทศเพื่อนบ้านเดี๋ยวดูเรดาร์สกลนครดูทิศทางการเคลื่อนที่นะครับก็ อาจจะมีในส่วนของฝนเข้ามาเติมเรื่อยๆนะครับมีกลุ่มฝนจากประเทศเพื่อนบ้านที่เพิ่มที่เติมเข้ามา สายๆนะครับน่าจะมีฝนเพิ่มขึ้นในโซนทางด้านภาคอีสานครับต้อง เตรียมรับมือในส่วนของกลุ่มฝนกลุ่มนั้นครับเป็นกลุ่มฝนขนาดใหญ่ที่เข้ามาเติมเรื่อยๆมีแนวโน้มที่จะ เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับในกลุ่มฝนกลุ่มนี้ที่เข้ามาเติมนะครับ ในส่วนของ ดูฝนโซนอีสานนะครับก็เคลื่อนตัวจากด้านล่างขึ้นด้านบนนะครับ ก็เป็นข้อมูลอัปเดตในช่วงเช้าวันนี้นะครับสำหรับพายุฝนถล่มในหลายพื้นที่ยังคงมีตกหนักต่อเนื่องนะครับ ขอบคุณท่านผู้ชมที่แจ้งข่าวสารเข้ามานะครับขอบคุณข้อมูลจากทางกรมอุตุนิยมวิทยา และขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ